สวัสดีครับพี่น้องนะสวัสดีปีใหม่ครับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน นะจีปีใหม่แล้วมีรถเมื่อบ้านกันหรือยังนะเมื่อนี้อัปเดตรับรถเข้าสิบกว่าคัน มีคันไหนแน่จะเริ่มรีวิวมื้อนี้พี่น้องเล้งเอาไว้นะหารถเมื่อบ้านปีใหม่อยู่อ้ายจัดโปรโมชั่นฟรีดาวให้ ผู้ใดจะขายรถก็มาช่วงนี้ห่อนเงินก็มานะผู้ใดอยากได้รถเมื่อบ้านปีใหม่ก็มานะไปเบิ่งกันเลย เริ่มจากคันไหนสวิฟเข่าคู่มื้อนี้ นะซูซูกิสวิฟเก่งนะฮักนะฮัก นะซื้อของขวัญให้เมียปีใหม่เด้อพี่น้องงวด ห้าพัน บาทตลอดสัญญาปีแรกไอพอนเดือนละ สามพัน โอ้นี่ทีเด็ด นะออนิวฉลามบกสี่ประตูหนาสองพันยี่สิบสองโฉมใหม่ มาเบิ่งด้วยคือรอใช่ไหม นะฟันนาฉลามตัวใหม่ล่าสุดเด้อ เอาแล้วเอาแล้วคันแรกเลยนี่คันแรกเลยหักมานี่ ลั่นบ่ โอ้ลั่นด้วยลั่นด้วยเอาลอยนั่นเบิ่งก็ เลขไม่แปดพันโลนะเอาเบิ้งกันหลังเลยวนไปเลย ฉลามบกสีประตูสองพันยี่สิบสองเอาแว่นมาใส่แว่นมาใส่กันเดี๋ยว เอฟ ซี จำไม่ได้นะ <laughs> ฉลามบกสองพันยี่สิบสองเลขไม่แปดพันโล มึงออกมาจะได้พรมาเดี๋ยวปล่อยยึดซะเลยพี่น้องเอาเบิ้งดู พอไทเทเนียมอีกเบิ้ลตัด นะ วนมาวนมา ไม้แลนแปดพันโล ปีสองพันยี่สิบสอง ออกรถศูนย์บาทปีแรกพันแค่แปดพันบาทครับพี่น้องโอ้ย ญาติกันแท้ๆกันนี่ โอ้ยเครื่องซิ่งด้วย รถปีสองพันยี่สิบสองแท้เลยป่ะ
ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดจดยี่สิบสอง
ยี่ ยี่สิบเอ็ดจุดที่สองนะ เอา ขอให้เบิ้งซะว่าคันนี้เดี๋ยวไอ้ชิเบิ้ลตาได้เบิ้งล้อคิมล้อสมคลิปเต็ม นะโอ้สุดจัดแปดพันโล แปดพันโลมึงได้แลนมึงได้ออกมามึงได้ผ่อนมึงออกมามึงได้พอได้แลนงานมาเนี่ยปล่อยยึดซะแล้วนี่ เอามาดู จบศูนย์บาท มีข้างในอีก ไททันตัวนี้ขายดี นะนาประหลัดคิกนะ <laughs> ราคามันถือครับปีแรกให้ผ่อนแค่เดือนละสี่พันเก้าหลังจากนั้นผ่อนเจ็ดพันเก้าปีสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสมนี่ กุญแจสองดอก โอ้จัดส่งเมื่อมันจัดส่งฮะนี่เมื่อมันจัดส่งมันจัดส่งสิพี่น้องพี่น้องมันจัดส่งสิ <laughs> น้ำดูสิพี่ตั้งงูจงอางนี่แหละน้ำมันเชือดเชือด นะตัดบ่ตัดบ่ อ้าวลืมเหยียบคัด ลั่นบ่ ล้อไหมยางไหมอีสามเจ็ด วู้เศร้า บ่ตัดเลย <laughs> เดิมเดิม <laughs> เครื่องเดิมนะไม่ขั้น นะตัวนี้เป็นตัวยกสูงยีราฟแค่
เบิ้ลตัด
เบิ้ลตัดได้เหรออ๋อมันต้องโชว์สักหน่อยต้องโชว์สักหน่อย
เบิ้ลตัดสับระเบิด
นะตัวท็อปด้วยตัวท็อปนี่จับกุญแจรู้เลยเพราะว่ามันไม่มีกุญแจเสียบมันเป็นรีโมท <laughs> โอ้ยพวงมาลัยนาดีด้วยเออ อุ้ยแห้งเลยวะ เหยียบติดตีนดีใช่ไหมน้อง นะคันเร่งโคตรเบาเลยอ่ะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนหน้าอีกหน่อยนึงคันเร่งโคตรเบาเลยพี่น้อง พวงมาลัยนาดีพ่อ โคตรแห้งอ่ะโคตรแห้งอันนี้โคตรแห้ง เอ้า เลิกไหมเจ็ดหมื่นโลอุ้ยแห้งดีเลยวะ คันเร่งเบาเลยคันเร่งไฟฟ้าป่าวะ โอ้ยโจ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 หยอดตีนไม่ได้นะหยอดตีนไม่ได้มันจะพัง <laughs> โอ้ถือใจแห้งมาเนี่ยแห้ง แห้งข้างแล้วคันนี้ เป็นตัวยกสูงได้โหลดเตี้ยให้ที่รับแคบเปิดแคบได้ นะผ่อนประมาณแปดพันนะประมาณนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปเต็มล้อ คลิปเต็มล้อเด้อสูล้อเด้อเดี๋ยวจะไล่ลงทีละคลิปให้มาอีกคัน สิบกว่าคันมานี่อัปเดตรถเขาไหมครับออกรถศูนย์บาท ห่วยมันมาคู่กันเรื่องไหนเนี่ยคันนี้
คู่กัน
สองพันยี่สิบสอง
แฝด
แฝดนรก
แฝดแฝด
อันนั้นเครื่องแต่งกันหน่อยนึงอันนี้เครื่องเดิมมาเดี๋ยวเบิ้ง
เดิมเดิม
อันนี้เดิมมา
เดิมแต่ตัด
เดิมแต่ว่าตัดนะ
ตัดตัด
อันนั้นไล่ข้างมานิดนึง แต่คันนี้ไล่ข้างมาเดี๋ยวเบิ้ง
อันนี้เครื่องเดิมเพราะอะไร
โอ้คันนี้คันนี้คันนี้ท่อบานเนี่ยนะ
พอหวานพอหวาน
ฉลามบกสี่ประตูสองพันยี่สิบสองอ้าวฟรีดาวครับผ่อนแปดพัน โอ้ยหัวตัด
ท่อหวานท่อหวาน
<laughs> เสียงหวานใส่แค่ท่อเครื่องเดิมใส่ในเดิมบริรีแมปจ้ะ
ไม่หน่อย
เออเล็กไหมไหน
อ่า
ห้าพันโล
อันนั้นแปด
อันนั้นแปดพันโลหน้าจุงหน้าจออันนี้ใส่เพิ่ม
ให้เพิ่ม
เอาละเด้อสลามบกกูได้ญาติกันแล้วเด้อหน้าไม่สองพันยี่สิบสองนี่ฟ้าโทรเลยเห็นคลิปนี้
ไปป้ายแดงล่ะ
ฮะ
ป้ายแดง
ไปแดงกระดาษสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นแสนหนึ่งหมดแล้ว
บ่ บ่มีรถพร้อม
ไม่ได้รถพร้อมปีใหม่ยังไม่ได้มีรถดอกมาหาไอ้หิบฟ้ามานะจองให้ท่านคือกันจองซ่ากับท่าน นะล้อไม้ยางไม้บุมีบวกตังเพิ่มนะจัดให้ศูนย์บาท สองพันยี่สิบสอง โอ้อันนี้เครื่องเดิมสนิทเลย ถามว่า มือสองกับป้ายแดง เอฟ ซี ก็จะบอกว่าไอ้ใหม่ขนาดนี้ซื้อป้ายแดงดีกว่าถามว่าป้ายแดงมันย่อมดีกว่ารถมือสองนี่ไอ้เสมบอกไปหลายคลิปแล้วแน่นอนรถป้ายแดงมันมันใหม่กว่ามันสบายใจกว่าแต่ว่าราคามันต้องแพงกว่าไอ้เสมเด้อ นะแต่ว่าไอ้เสมเป็นมือสองแต่ว่าเจ้าได้โฉมเดียวกับป้ายแดงถือกูกันตั้งแสนสองแสนพี่น้องก็ประหยัดเงินเนื้อเปล่าประมาณสองแสนอ่ะนะความคุ้มค่าถ้าเราดูรถเป็นนี่คันนี้รถเดิมๆสวยๆนี่ ถูกกว่าใหม่ป้ายแดงสองแสนรถใหม่ป้ายแดงจะแลนรีเทิร์นเดี๋ยวก็เลยเป็นมือสองคือยังอายเด้อนะอ่ะโอเคอันไหนอีกมีจะจวดวะ
ที่อดี
ยาริส ที อาร์ ดี Sport รถผีหรือเปล่าเนี่ย
รถผีป้ายบ่มี
เออรถผีป้ายไม่มีเออไอเสียมเอามาย้อมแมวขายแล้วก็ใส่ป้ายปลอมให้ <laughs> นะหยอกหยอก นะ อ๋อป้ายมัน
ป้าย ป้ายปลอมอีหลี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้ายเดี๋ยวไอ้เสียมาใส่ให้ รถมือสองครับพี่น้องเวลาปล่อยยืดหรือเวลาเขาแลนไปนั่นไปได้มันนี่ป้ายมันก็จะหายเป็นเรื่องปกติแหงแลนลุยหน้ามันก็หายปิวหายอยู่เรื่อย อ่าบ่เป็นหยังครับไอ้นี่เดี๋ยวไอ้แจ้งความแล้วก็เอาป้ายแผ่นไม้มาใส่ให้ นะรอประมาณสามสิบมือป้ายแผ่นไม้เดี๋ยวไอ้มาใส่ให้ นะ อันนี้เก่ารถเก่ารถไหม
รถเก่า
รถเก่าเนาะ
เบิ้ลตัด
ผู้ใดอยากเบิ่งรีวิวคันไหนก็มาโอ้มาด้าคันนี้สุดโลเลยวะ
สองพันยี่สิบ
มันแต่งออกอากาศเลยวะเนี่ย เอ
บอกแต่
อ
แต่งจากศูนย์
เออ
แต่งจากศูนย์
แต่งจากสวน
จ้า
นะปอด เบิ่งชุดแต่งมัน
แต่งรอบขั้น
ชุดแต่งอวกาศ
อ่า
โอ้งามเลยวะกูว่าคลิปกูแตกอีกแค่ไหน เฮ้ยคลิปแตกอีกเออเอาอีกคันหนึ่งเดิมๆคันนี้เป็นห้าประตูคันนี้เป็นสี่ประตู นะเสียด นะเอาแค่นี้พอ สิบกว่าคัน นะ พี่น้องรอได้เลยผู้ใดจะขายรถติดต่อเข้ามาผู้ใดจะซื้อรถเมื่อบ้านปีใหม่ไอ้ อ่าอยากเบิ่งรีวิวคันนั้นคันนี้คันนี้คอยจองกันนั่นนั่นจองใส่แค่บัตรประชาชนไปเดี๋ยวฝากไว้ด้วย นะฝากแซ่นะขอจากหนึ่งล้านวิวเด้อพี่น้องเด้อนะฝากไลค์ฝากแชร์ไปแล้วก็ เดี๋ยวคลิปไลค์คันพี่น้องยางสาคันไหนแคปแคปไปท่านแคปเราเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ว่าจะเอาคันไหนเพราะไอ้ที่เริ่มรีวิวแต่ละแต่ละคันแต่ละคันพอไอ้อาชีพเสร็จรอบคันแล้วไอ้จะลงมารีวิวทีละคันทีละคันทีละคันรายละเอียดรอบคันนะฝากกดติดตามด้วยนะฝากด้วยจะซื้อจะขายรถยนต์มือสองบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้เสมจัดให้ช่วยทุกคันจานทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านเอาไปเฮ็ดกินกับพี่น้องไอ้เสมรถซิ่งจัดให้พิมพ์กันว่าสุดไก่เสมงามไก่เสมแก้วไก่เสม ว่าได้ก็ กระป๋องกาแฟกูเสียไปทางไหนกูย่างไปย่างมา
ไว้ในรถ
กูกูไปหลงไว้ไหน
ไว้ในรถคันไหนดีละ
ลูกค้า ผู้ใดเห็นกาแฟเอาไอ้กาแฟไปวางไว้ไหน โอเคโอเคคิดกันจะไปหากาแฟเดี๋ยวจะมาเริ่มรีวิวครับพี่น้องโอเคชาไปวัยรุ่นแก้ว